เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเหรียญ Near หลังจากที่ สาม วันที่แล้วเนี่ย เหรียญ Near ได้ผ่านเส้น resistance มาแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยจะเกิดการย่อลงมา เพื่อที่จะทดสอบว่าเส้น resistance เนี่ยจะกลายเป็นแนวรับได้ไหมนะครับ ซึ่งถ้ามีความแข็งแกร่งพอเนี่ยเป็นแนวรับได้เนี่ยก็จะพุ่งกันต่อนะครับ แต่ถ้าเส้น resistance เนี่ยรับไม่ไหวนะครับ ก็จะร่วงเลยครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูเป้ากันว่าถ้ามันจะขึ้นต่อเนี่ยขึ้นไปถึงไหนนะครับ ตอนนี้ผมได้ลากเส้น fibonacci ไว้แล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าอาจจะขึ้นไปที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถ้าร่วงล่ะ ร่วงเนี่ยก็มีแนวรับให้อีก สองที่นะครับ ก็คือเส้นแรกอยู่ที่ สิบสาม ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถ้าเส้น สิบสาม ดอลลาร์เนี่ยรับไม่ไหวเนี่ย คาดการณ์ด้วยสายตานะครับ คิดว่าจะลงมาได้ลึกสุดอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับ ดังนั้นเนี่ย คนที่ยังไม่ได้เข้าแล้วกลัวตกรถเนี่ยใจเย็นๆนะครับ เพราะตอนนี้กราฟมันขึ้นไปชันมากเลย ยังไงก็ต้องเกิดการพักตัว อย่างน้อยถ้าจะซื้อเนี่ย รอให้มันลงออกมา แล้วก็กลับมาแตะเส้น resistance นะครับ ซึ่งตอนนี้กลายกลายเป็นเส้นทดสอบแนวรับใหม่เนาะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้า ดอลลาร์นะครับ โอเค สำหรับวันนี้เราจบกันแค่นี้สำหรับเหรียญ Near นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ